สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่เห็นในข้างหน้านี้คือหญ้าหางม้านะคะ ตอนที่เขาเป็นดอก อันนี้คือคือดอกของหญ้าหางม้านะคะ หญ้าหางม้าก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะ พวกใบพวกอะไรเงี้ยก็ มีฤทธิ์ทางยานะคะ แบบว่าเอาไปทำพวก อ่าอะไรนะ น้ำมัน น้ำมัน ใส่หัวอะไรเงี้ยก็จะอาจจะทำให้ผมงอก แล้วก็อันนี้เป็นดอกมันนะคะ ดอกมันก็สามารถกินได้นะคะ สามารถกินได้นี่ค่ะ นี่นะคะ สามารถกินได้นะคะ แต่ แต่ว่า คลิปนี้การจะไม่มาพาเก็บนะ <laughs> พากินนะคะ เพราะว่า เคยกินแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ เออ นะ แต่ว่ากินได้ค่ะ ไปลวกเอาไปทำอาหารอะไรเงี้ย แบบแบบสไตล์ญี่ปุ่นอะนะ ก็คือโชยุอะไรเงี้ย เออ กินได้ค่ะ นี่นะคะนี่กำลังสวยๆเลยนะคะเนี่ย สวยมากเลย นี่สวยอวบๆเลยอะนะ กินได้ค่ะ เพียบเลย วันนี้ก็จะพาเพื่อนเดินไป เดินไปตรงสวนผักตรงนู้นนะ ไปดูซะหน่อยนะคะว่า มันเป็นยังไงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ลมแรงน่าดูเลย อากาศก็ยัง หนาวเย็นอยู่นะคะ ประมาณ สิบสาม องศานะคะวันนี้ แต่ก็มีแดดออกนะ มีแดดออกแต่ก็ อากาศเย็นอยู่ค่ะ เพราะลมแรงเนาะ พาเดินเล่นนะคะ ไม่ใช่เดินเล่นหรอก <laughs> เดินไปดูเอ่อ ตรงที่จะปลูกผักซะหน่อยนะคะ จะเป็นพวกคูส่งน้ำเนาะ นี่ อันนี้ก็คือฟุกิโนโตะ ดอกฟุกิโน ดอกฟุกินะคะ ประมาณนี้ก็ยังกินได้อยู่นะคะ ถ้าจะกินนะคะ ถ้าจะกินเนาะ แต่ว่ากลิ่นมันจะแรงหน่อย เพราะดอกมันโตแล้วนะ เพื่อนๆดูดอก ดอกนี้มันสีม่วงอ่ะ มันใช่ดอก ดอกเอ่อ เอ่อ ดอกไม้ทะเลไหม นั่นมันเป็นสี สีขาวแล้วตรงนี้มันเป็นสีม่วง เหมือนกันเลยอ่ะ สีม่วง เพื่อนๆกันเห็นตรงนั้นน่าจะเป็นซากุระป่านะ แต่ว่าตา มองไม่ค่อยชัดนะ มันไกล เดี๋ยวพาไปดูเนาะ มองไม่ค่อยชัด ตัดแว่นแล้วไปเอาแว่นเมื่อวานนะ แต่ว่าใส่แล้วรู้สึกเวียนหัว <laughs> ใส่รู้สึกแล้วมันไม่ค่อย ค่อย work เท่าไหร่ โอ้ยซากุระป่าจริงด้วย นี่คือซากุระป่านะคะ ออกแล้วนะคะซากุระป่า ดอกเขาจะเล็กๆแบบนี้นะ ที่เห็นนั่นแดงๆก็คือดอก ซึบากิหิมะนะคะซึบากิหิมะก็คือ ซึบากิแบบพันธุ์ดั้งเดิมอ่ะนี่นะคะ สีแดงที่เคยให้เพื่อนๆดูอ่ะ ที่เขาเรียกว่าซึบากิหิมะเพราะว่ามันบานในช่วงยังมีหิมะอยู่นะคะ ผ่านเพื่อนมาถึงที่ปลูกผักของเราแล้ว ต้น ต้นดอกไม้ที่เรามาปลูกนะคะ จำไม่ได้แล้วว่าต้นอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผัก ซีบะค่ะมีรสเปรี้ยว คนไทยต่างแดนเรียกผักติ้วฝรั่งเขาจะกินก้านดอกมันค่ะ ตอนนี้มันกำลังเป็นใบอยู่รอ รอเป็นก้านขึ้นมานะ ก้านดอกเขาก็จะกินนะ นี้ลุงปลูกหอมไว้ เราเอา ไม้ไผ่มา ไว้ตรงนี้เผื่อเป็นแบบค้างปลูกผักนะ มาดูว่าจะทำยังไงให้ น้ำตรงนี้ดินตรงนี้นะคะดินฝั่งฝั่งนี้มันจะเปียก มันจะปลูกผักยากมันจะนิ่มๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกให้น้ำเขาไหลออกไปเอ้ยไม่ใช่ปลูก ทำให้น้ำเขาไหลออกไปจากตรงนี้ให้ได้อ่ะ ขุดร่องลงไปนู่นนะ นี่เป็นเอ่อหอมป่าที่การมาปลูกนะ ลองใส่ปุ๋ยปลูกดูว่ามันจะอวบอ้วนขนาดไหนนะ แต่ว่าหอมป่าเราก็มีแบบไม่ต้องปลูกก็ได้นะ มีอยู่เต็มนะคะเดี๋ยวพาไปดูทีหลังเนาะ แต่นี่คือเราปลูกใส่ปุ๋ย ก็ไม่เห็นจะโตแตกต่างจาก เอ่อป่าเท่าไหร่นะคะเพื่อนดูเล็กเชียว นู้นจะเป็นแบบธรรมชาตินะ ธรรมชาติก็คือเราไม่ได้ปลูกอ่ะมันมันงอก งอกแบบ ขยายพันธุ์เองอ่ะ เนี่ยนะ ท้องฟ้าใสนะวันนี้แต่อากาศเย็นนิดนึง นี่คือหอมป่าทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหม
เป็นชื่อดอกไวโอเลตนะคะ ทะจิซึโบะไวโอเลตเรียกง่ายๆว่าไวโอเลตก็แล้วกันเนาะ
สีม่วงม่วงเข้มๆหน่อยเนาะ นี่ค่ะใบเขาก็จะ อย่างนี้แหละ คล้ายๆใบบัวบกนะ ต้นเขาจะเป็นพุ่มแบบนี้ตรงนี้ เจอแล้วนะขุดตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้มันมี ตรงนี้เนาะขุดขุดในตรงนี้มันเหมือนเหมือนมันมีของเก่าอยู่เนาะ ขุดให้มันไหลลงไป นู่นเลยนะคะ นี่มันมีแบบ เป็นร่องๆตรงนี้ไว้แล้วก็ถือโอกาสเลย นี่ก็จะเคลียร์ เคลียร์ตรงนี้ เพื่อให้ลุง ออกมาปั่นดินให้เนาะ เคลียร์แบบว่า ตัดออกแล้วก็ไปกองไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งนะคะนี่เราต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะว่ามันมันเตี้ยเราไม่ได้มาขุด ออกนะนี่มันเตี้ยอยู่แล้วนะเนี่ยแล้วก็ขุดได้เลยนะ นี่ถ่ายไว้เป็นหลักฐานค่ะ เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะเนี่ย
ดอกไม้ชนิดนี้คล้ายๆดอกอิจิเรนโซหรือว่าดอกไม้ดอกเดียวนะคะ ที่การโชว์เมื่อหลายวันก่อนเนาะก็เป็นสีขาวนะอันนั้นแต่อันนี้เป็นสีม่วงการไม่แน่ใจว่าเป็นอันเดียวกันหรือเปล่านะคะแต่อันนี้มันเป็นสีม่วงเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ดอกคาตากุรินะคะไม่ใช่ดอกคาตากุริที่เป็นสีม่วงหรือดอกไวโอเลตนะคะ แต่มันเป็นสีม่วงเหมือนกันก็อาจจะอยู่ในตระกูลไวโอเลต แต่พยายามหาข้อมูลในเน็ตแล้วก็คือยังไม่เจอ สีนี้นะคะเดี๋ยวเรารอดูคำตอบต่อไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะรื้อรื้อไม้นี้ออกไปไว้ข้างๆด้านนู้นนะคะ เพื่อที่จะให้ลุงเนี่ยมา ไถดินให้ตอนที่อากาศแบบว่าแห้งๆหน่อยนะคะอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้านะคะ ตอนนี้ก็อากาศยังหนาวเย็นแล้วก็ดินยังชื้นอยู่มันจะไถ ลำบากเนาะ
อันนี้มันใช่ ใช่ผักป่าหรือเปล่าคะเพื่อน ผักเอ่อกินได้อ่ะ นี่นะคล้ายๆผักป่าตุรกีอ่ะ คล้ายๆนะ คล้ายๆผักป่าตุรกีนะเนี่ย แต่ไม่แน่ใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเอา เคลียร์ไปข้างๆนู้นแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ ไถพรวนดินแล้วนะคะ แต่ว่ารอให้ดินแห้งกว่านิดหนึ่งอีกสักประมาณสองอาทิตย์เนาะคลิปนี้ก็ bye bye นะคะเพื่อน ไม่น่าไม่น่าจะพาเก็บอะไรนะ <laughs> เนาะเดี๋ยวเรามาเก็บกันวันหลังแล้วกันเนาะ ตอนนี้มันก็ยังออกไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่ายังเป็นเดือน มีนาอยู่นะ เดือนเมษานี่เก็บแทบไม่ทันเลยอะเออเพราะว่า ออกพร้อมกันเนาะสำหรับที่นี่นะคะ โอเคคลิปนี้บ๊ายบาย บนภูเขาก็ยังมีหิมะอยู่นะคะเพื่อน สีเหลืองนี้เริ่มออกดอกบานเยอะแล้วนะเพื่อน สีเหลืองแบบนี้ก็สวยดีนะ อือหือการจะปลูกดอก อาจิไซนะคะออกดอกไฮเดรนเดียตรงนี้นะคะ